ปี สองห้าหกเจ็ด ออมเงินที่ไหนให้ผลตอบแทนสูง สวัสดีครับ ผมต้อมนฤบดีชูช่วยครับ เป็นนายหน้าประกันชีวิตที่ศรีกรุงประกันชีวิตโบรกเกอร์ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับศรีกรุงประกันชีวิตโบรกเกอร์เนี่ยได้รับรางวัลนายหน้าประกันชีวิตนิติบุคคลดีเด่นถึง สาม ปีซ้อนแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับว่าตอนนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยมีการฝากการออมเงินที่ไหนที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ประชาชาติธุรกิจนะครับ ได้อัปเดตนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมเนี่ยครับ ก็คือต้นปีเลยเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับ ตอนนี้แบงค์นะครับแข่งออกเงินฝากประจำพิเศษชูดอกเบี้ยสูงจูงใจ สองจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ โอ้โห สองจุดเก้า เลยเหรอ เลือกฝากสั้นยาวได้ อ่า ดูครับ ผมพูดย่อๆนะ ตอนนี้ที่น่าสนใจนะก็มีของกรุงไทย Zero Tax Max นะครับ ปลอดภาษีอัตราดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูแบนเนอร์กันนี่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ฝากขั้นต่ำ หนึ่งพัน นะครับ อ่า นี่ของกรุงไทยนะครับ อีกค่ายหนึ่งครับของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ดอกเบี้ยดีต้องบอกต่อบัญชีฝากประจำพิเศษนะครับ เก้าเดือน หนึ่งจุดเก้า สิบสาม เดือน สองจุดศูนย์ สิบห้า เดือน สองจุดหนึ่ง นะครับ อ่า นี่ฝากประจำของไทยพาณิชย์นะครับ อ่า มาดู นี่ครับของกรุงศรีนะครับ ให้นี่ครับ สองจุดเก้า เลยนะครับ ฝากประจำปลอดภาษี ยี่สิบสี่ เดือน อ่า มาดูกันครับ อ่า ทีนี้ผมอยากจะให้ดูครับเงื่อนไขนะครับ ก็คือพวกฝากประจำพวกนี้เนี่ย เขาจะมีการกำหนดเพดานนะ ซึ่งทุกแบงก์จะเป็นอย่างนี้หมดเลย ก็คือกำหนดเพดานนะ ฝากประจำได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น สองหมื่น อะไรอย่างนี้ ซึ่งผมจะบอกให้นะครับว่าหากคนที่อยากจะฝากแบบมีเงินที่เป็นก้อนเยอะๆเนี่ย หากเอามาลงตรงนี้นะครับ อาจจะมีเรื่องวินัยนิดสักนิดหนึ่ง คือเราต้องทยอยฝากไปเรื่อยๆนะ ทยอยไปเรื่อยๆ แล้วทีนี้หากพลาดเดือนไหนเราลืมฝากหรือมันมีความพลาดอะไรขึ้นมานี้ เราอาจจะไม่ได้รับดอกเบี้ยตามเงื่อนไขนะครับ แล้วก็ด้วยความที่มันมีเพดานเนี่ย มันมีปัญหาอยู่เรื่องนึงก็คือ หากสมมุติว่าเราอยากจะฝากหนึ่งล้านเนี่ย เราจะต้องค่อยๆทยอยเข้าทีละ สองหมื่น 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 ไปเรื่อยจนครบ ยี่สิบสี่ เดือน ซึ่งบางทีไม่ถึง สองล้าน ไม่ถึง หนึ่งล้าน อะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ถึงยอดที่เราต้องการ ดังนั้นหากคนที่มีเงินล้านจะต้องหาสักที่หนึ่งอ่ะที่มันตอบโจทย์คือออมครั้งเดียวไปเลยตุ้มโยนไปเลยครั้งเดียวครับ เข้าไปที่ใดที่หนึ่งที่มันปลอดภัยสูงมากนะครับ คือเอาเงินออกมาค่อนข้างจะลำบากนิดนึงแต่เอาออกมาได้นะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะ ซึ่งการที่เอาเงินออกมายากเนี่ยมันมีความปลอดภัยที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ก็คือออมที่ฝั่งประกันชีวิตนั่นเองครับ ซึ่งประกันชีวิตมันมีลูกเล่นตรงนี้คือเราสามารถออมได้นะครับ โดยมีสัญญาระยะสั้น ซึ่งเปรียบเทียบนะครับ ผมให้เปรียบเทียบถึงตัวของกรุงไทย Zero Tax Max นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับจะมีฝากประจำนะครับ สิบสอง เดือน ยี่สิบสี่ เดือน สามสิบหก เดือนนะครับ การฝากประจำ สามสิบหก เดือนเนี่ยมันจะตรงกับผลิตภัณฑ์ของบริษัท Rabbit ที่ผมกำลังจะพูดอยู่ตอนนี้ครับซึ่งผมขอบอกนะครับว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับ แผนนี้นะ ผมสามารถปิดไปมากกว่าเกือบ สิบ ล้านนะครับ สิบ ล้านที่มาทำกับผมนะครับ นี่ นี่เป็นผลงานของปีที่แล้วนะครับ ซึ่งปีที่แล้วได้ออกผลิตภัณฑ์นี้ให้ผลตอบแทนถึง สอง จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเปิดในระยะสั้นมากนะครับ หากใครได้ทำเมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ได้รับผลตอบแทนทยอยได้รับแล้วนะครับในงวดแรกนะครับ ซึ่งขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ โอกาสนี้กลับมาแล้วครับ ด้วยแผน Rabbit Life ครับ Earn สามทับหนึ่ง กลับมาอีกครั้งครับผม ปีนี้นะครับกลับมาอีกครั้งเดียวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ แผนนี้นะครับ Earn สามทับหนึ่งนะครับ เป็นแผนประกันชีวิตแบบออมทรัพย์นะครับ ให้ผลตอบแทนนะครับต่อปีนะครับ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินออมประกันภัย เช่นทำหนึ่งล้านนะครับ ก็ได้ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ ให้ทุกปีนะครับจำนวน สาม ครั้งด้วยกันนะครับชำระเบี้ยเพียงแค่ครั้งเดียว ซึ่งตอบโจทย์มากๆเลยครับสำหรับคนที่มีเงินก้อนและอยากจะเอาเงินก้อนนี้ไปออมครั้งเดียวเลยนะครับ อย่างเช่นมี หนึ่งล้าน สองล้าน สามล้าน ห้าล้าน หรือ สิบ ล้านอย่างเงี้ยครับเอาไปออมครั้งเดียวเลยนะครับออมครั้งเดียวเสร็จปุ๊บรับผลประโยชน์เลยครับทุกปีนะครับจำนวน สาม ครั้งนะครับแถมที่สำคัญสิ่งที่ประกันชีวิตมีก็คือความคุ้มครองชีวิตสูงถึง หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในฝั่งของการออมฝั่งธนาคารนี้ไม่มีเรื่องนี้ให้นะครับอันนี้คือจุดเด่นของแผน Earn สามทับหนึ่งนะครับ Earn สามทับหนึ่งของบริษัท Rabbit Life นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับอ่าดูรูปนี้นะรับเงินคืนนะครับ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด หนึ่ง สอง และปีสุดท้ายครบสัญญารับ หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือรับทุนประกันคืนพร้อมผลตอบแทนงวดสุดท้ายนะครับนี่ตัวอย่างนะครับเงินหนึ่งล้านบาทนะครับสมมติว่าท่านเอาเงินเนี่ยไปออมที่โครงการนี้ในปีกรมธรรม์แรกนะครับสิ้นปีกรมธรรม์ที่หนึ่งนะครับรับผลตอบแทนนะครับ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับปีที่สองรับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทและปีสุดท้ายรับทุนประกันคืนก็คือเบี้ยที่เราจ่ายไปอ่ะหนึ่งล้านบาทพร้อมผลตอบแทนงวดสุดท้าย สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย รับทุกปีอย่างนี้นะครับรวมผลประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับ แปดหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับนี่ต่อหนึ่งล้านนะหากท่านทำสิบล้านนะครับก็รับไปเลย แปดแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับสามปีนะครับเอาเงินสิบล้านไปอยู่ที่นิ่งๆที่ปลอดภัยมากๆนะครับตรงนี้นะครับหากท่านอยากจะทำนะครับสามารถทำได้นะครับอายุ สามสิบ วันถึง แปดสิบ ปีนะครับทำได้นะครับจำนวนเงินเอาประกันภัยขั้นต่ำ ห้าหมื่น บาทก็ทำได้แล้วนะครับและอย่างที่ผมบอกไปนะครับปีที่แล้วนะครับก็มีครับทำมาเรื่อยๆครับหนึ่งล้านหนึ่งล้านหกล้านอย่างเงี้ยครับ สองแสน สองแสน ห้าแสน ก็มีมาเรื่อยๆนะครับซึ่งไม่ต้องกังวลครับซึ่งแผนเนี้ยของบริษัท Rabbit เนี่ยหากใครนะครับเคยรู้จักนะครับบริษัท Rabbit เนี่ยเขาจะทำเกี่ยวกับธุรกิจหลายอย่างที่ดังที่สุดก็คือในกลุ่มของ บี ที เอส Group นะครับก็คือรถไฟฟ้าที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับเขาเป็นบริษัทในเครือเดียวกันนะครับการทำประกันชีวิตของบริษัท Rabbit Life เนี่ยก็เป็นหนึ่งในธุรกิจของกลุ่ม Rabbit Group นั่นเองครับผมโอเคครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถแอดไลน์มาหาผมได้เลยครับผมต้อมอิสระประกันภัยนะครับในหน้าที่ศรีกรุงประกันชีวิตโบรกเกอร์และศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับแอดไลน์มาที่ ไลน์ แอดอิสระเจ็ดสองสี่หรือว่าโทรมาที่ ศูนย์ แปด หก หก แปด เก้า หก แปด เก้า สี่ นะครับแอดไลน์มาเลยนะครับตอนนี้นะครับหรือไม่ก็โทรมาได้เลยครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับถ้าจะมีเงินกี่แสนกี่ล้านนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาที่จะเอาเงินก้อนนี้มาไว้ที่ปลอดภัยที่สุดกับโครงการ Rabbit Earn สองหนึ่งแผนนี้ครับผมซึ่งแน่นอนครับผมมีประสบการณ์การขายกับโครงการนี้เมื่อปีที่แล้วมาแล้วนะครับดังนั้นท่านไว้ใจผมได้ครับแอดไลน์มาเลยครับเดี๋ยวผมให้คำปรึกษาในการวางแผนเงินก้อนนี้ครับผมแอดมาเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ